สวัสดีค่ะ
เหลือไว้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่ค่ะ
แต่อันนี้ก็คือเป็นล็อกล็อกล็อก
ด่วน
ล็อก อันนี้ก็คือที่ส่วนที่เป็นบ้าน ส่วนนี้คือลานหน้าองค์ปู่เห็นไหมนะครับคร่าวๆเนาะ
ค่ะ
นะครับ อันนี้ส่วนนี้ก็คือไม่ได้ขายมาจัดล็อกส่วนหลังจากบ้านออกมา
ค่ะ
สิบล็อกไปจนถึงนู่น
อืมค่ะ
ก็
ติดสวนยาง
ไม่ติดครับ
ไม่ติดโอ้
ไม่ติดเพราะว่ามันติดไร่นึงออกไปแล้ว
มันของของของลุง
ของลุงไร่นึงออกไปแล้วนะครับ คือมันจะไปติดแค่นี้มันไม่ไปติดนี่อันนี้ออกไปแล้วนะครับ
อืมอืม
ก็ไปติดแค่นี้ เหลืออีกเก้าแปลง ขายไปแล้วแปลงหนึ่ง
ค่ะ
มีผู้ใหญ่ใจดีจองมาแล้ว
ค่ะ
นะครับ ใครจะจองก็สนใจก็ทักทายมาหา YouTube แล้วก็ให้เบอร์ให้อะไรมา เดี๋ยวก็คุยกันในรายละเอียดนะครับ จริงๆแล้วมาถ่ายเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก เขาบอกว่ามี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเห็นว่าน้องหมิวเนี่ย มาเข้ามาใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวอบอุ่น มันหนาว
เขินเขิน
เพราะว่าเขาบอกว่าน้องหมิวเนี่ยมาเห็นปิดเทอมมาช่วยรดน้ำต้นไม้ตอนเช้า เขาเลยอยากให้กำลังใจ ไม่เยอะหรอกนะนิดเดียืวนะนิดเดียวนี่คือของขวัญทำการของการทำดีนะครับ
อ ม อื ม
ชื่อพี่จอยหมูน้อยอยู่ออสเตรเลีย
ค่ะ
โอ
ครับขอบคุณพี่จอยหมูน้อย
้ อ่าดีใจด้วย
ก็เอ่อขอขอบคุณพี่จอยหมูน้อยด้วยนะคะ ที่เอ่อยังไงนะ
ที่เมตตา
ที่ให้กำลังใจ
ที่ให้กำลังใจ
นี่เป็นค่าทุนการศึกษา ได้ข่าวว่าอะไรนะ ยังไม่จ่ายค่าเทอมใช่ไหม
เช้ามามาช่วย
ยังไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม
ยังไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมใช่ไหม ก็โอเค อันนี้เก็บไปไว้จ่ายค่าเทอมก็ได้ให้กำลังใจ นี่
ก็ขอขอบคุณชื่ออะไรนะ
พี่จอยหมูน้อย
จอย
อ่าพี่จอยหมูน้อย <laughs> หนู
หนูอย่าเขินดิ
<laughs> ไม่นะก็ขอบคุณพี่จอยหมูน้อยด้วยนะคะ ที่ให้เอ่อเป็นทุนการศึกษาน้องหมิวด้วยนะคะ ก็ขอให้เอ่อพี่จอยหมูน้อยมีความสุขมีแต่สิ่งดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอบคุ้มครองก็ไม่มีเรื่องร้ายนะคะ
นะขอบคุณมากนะครับน้องจอย
ค่ะขอบคุณลุงด้วยขอบคุณลุงด้วย
ค่ะ
ครับโอ้เห็นไหมนี่ผลของการทำดี มันก็จะได้ตอบแทนมาแบบนี้แหละของการทำดีนะครับ แล้วก็ลดต่อไปเรื่อยๆนะโรงเรียนปิดวันเสาร์อาทิตย์ก็มาลด
อย่าทำให้ต้นไม้ตายหมดนะ
เดี๋ยวเขาจะได้มีทุนการศึกษาให้อีกแหมอืมเขาเห็นเขาบอกเออน้องหมิวน่ารักเขาบอกงี้ แค่คำว่าน่ารักมันก็คุ้มแล้ว
<laughs>
ใช่ไหมโอเคนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ แจ้งข่าวไหนๆก็นั่นแล้ว
จ้ะ
นะครับก็แจ้งข่าวกันไปเรื่องที่เองก็ดีนะครับเผื่อจะมีใครอีกสักเก้าคนเข้ามาช่วยกันนะครับ และส่วนหน้านี่ก็ลุงป้าก็จะได้หาตังค์มาซื้อ <laughs> ส่วนที่เหลือตรงนี้ ตรงนี้ไว้เป็นลานองค์ปู่นะส่วนส่วนด้านหน้า
ส่วนด้านหน้า
ส่วนด้านหน้า ต่อไปบางคนเห็นว่าทำไมมันอยู่ข้างๆก็จะไปเห็นไปอยู่ข้างหน้าแล้วทีนี้จะสง่างามมากขึ้น
ค่ะ
นะครับต่อไปก็จะอาจจะเทคอนกรีตและพัฒนาต่อไปอีกนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุก
ค่ะ
ทุกช่องครับ
เราจะไปต่อตรงไหนวะเนี่ย
อืม
เราจะไปต่อตรงไหน
ถ่ายที่สิถ่ายที่
อืม
ถ่ายที่เลย
พูดพูดอยู่พูด
ถ่ายที่กับวิวไป
ที่ที่ตรงนี้ด้านหน้าด้านหน้าองค์ปู่นี่แหละ
ถ่ายที่เลย
อืม
ที่
พี่เสือพูดนะหนูจะถ่าย
เออต่อต่อ
อืม
พี่เสือ
อ่ะ
ยังไม่รู้เลยนี่ไงแอนเนี่ย
นี่ค่ะ
ก็
อ๋อเป็นที่นะ
นู่นนู่น
เอาจริงๆนะคะ ก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะคะ
จะมาต้นนู่นต้นนู่น
เริ่มจากตรงไหน
เริ่มจากตรงไหนนี่
นู่นนู่นนู่น
พี่
อืมเอ๊ะ
ไม่ต้องถามแอนเนี่ยถึงจะรู้นะ
อย่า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 ชี้ที่ของหนูนะ เพราะหนูยังไม่เพราะหนูยังไม่เปิด
<laughs>
เอามันรวมทั้งสิบแปลง
นะคะ
รวมหมด
อย่าชี้ที่ของหนูนะหนูยังไม่เปิด
ด้าน
ด้านหน้า
ด้านโน้น
เพราะเพราะหนูจองหนูจองหนูมัดไปแล้ว
ด้านหน้าจะว่างไว้ที่ดินว่างว่าง
ด้านด้านหน้าด้านโน้นต้น
อ๋อด้านหน้านู้นใช่ไหมอ่ะต้องให้ต้องให้พี่นวัดไอชี้
ที่หนึ่งปลูกต้นไม้ใช่ไหม ไปไปชี้กัน
คือคืออย่างนี้ครับ
อืม
ที่จัดสรรเนี่ยคือจะจัดสรรตั้งแต่ที่บ้านลงมานี้ ไปถึงโน่น
ค่ะ อ๋อจากบ้านลงมานี้
จากบ้านลงมานี้
ไม่รวมไม่รวมที่เรา
เอฟซี ท่านใดที่สนใจนะคะอันนี้ให้ เอฟ ซี ได้ใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยว
ให้ เอฟ ซี ได้เนาะ
แต่นี่นาคาบุรี
ให้ เอฟซีได้เอฟซี
อ๋อ
ที่เป็นลูกหลานองค์ปู่ที่ศรัทธาองค์ปู่นะ
อ่าที่
ที่มีความศรัทธาองค์ปู่จริงๆนะคะ
อ่า
ที่เป็นผู้มีความศรัทธาต่อองค์ปู่
อืม นะคะ ก็
มิวรับ
ปาริจิต
คือ
โทรศัพท์ให้แม่หน่อย
นี่นะคะ
คือที่ อาจจะจะจากจากรั้วบ้านลงมาที่จะสุดตรงโน้นนะครับจากรั้วบ้านลงมานี่จะแบ่งเป็นสิบแปลงแปลงแรกเนี่ย มีคนจองแล้ว ที่ติดรั้วเนี่ยพี่อ้อเขาจองแล้วแล้วเหลืออีกเก้าแปลงตอนนี้
โอ้
นะครับใครอยากได้เฉพาะลูกหลานผู้ศรัทธาองค์ปู่เท่านั้น
อืม
ครับ
ไม่ให้ซ้ายขวา
นะครับไม่
ยูทูบ ก็ได้
เราไม่อยาก YouTube ก็ได้แต่เราไม่อยากให้คนอื่น
ค่ะ ค่ะ
นะ
ครับ
เข้าใจ
จะจงและส่วนลานหน้าอันนั้นไว้สำหรับองค์ปู่
อืม
ไว้สำหรับองค์ปู่
ครับอันนั้นให้ให้ลุงซื้อ
ค่ะ อืม
จากบ้านขึ้นไปเนี่ยคือให้ลุง
จากบ้านขึ้นไปนี้ให้ลุงกับลุงช่างนะคะซื้อ
ส่วนด้านหน้า ส่วนด้านหน้า
นับจากบ้านตัวบ้านนี้ลงมาทางนี้
เพื่อ เออ ก็ให้ เอฟ ซี เข้ามา
ให้เอฟ ซี เข้ามาได้นะคะยกเว้นของ เอส แอน นะ เอฟ ซี อ๋อยังค่ะยังค่ะยังไม่เปิด <laughs> ยังไม่เปิดค่ะ <laughs> ยังไม่เปิดค่ะยังไม่เปิด
ก็ส่วนตรงนี้ไม่ใช่ทางนะครับตรงนี้
ตรงนี้ไม่ใช่ทางค่ะ
เพราะทางจะมาอยู่ตรงนี้
อ่าเราไปดูทางค่ะ
จะมีการเปลี่ยนเออหลายคนอาจ
เอาไปดูไปดู
มีเอฟซี
จะงง
คอมเมนต์ว่าเป็น
อ่า
เป็นพื้นที่ตาบอดไหมมีทางไหมเนี่ยอ่าเดี๋ยวจะบอกนะเอฟซี
เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนทาง
เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ทำรายละเอียดให้
เปลี่ยนทาง จ้ะ
เดี๋ยวก็ต่อไปก็จะมาทำ
คือมันจะเป็นหมู่บ้านอ่ะ
อืม
เออมันจะเป็นหมู่บ้าน
เป็นสิบล็อกสิบหลัง
อ่าด้านข้างก็จะมีการ
เออ
ว่างซื้อเยอะ
เรียกว่าอะไรตรงตรงตำแหน่งที่เป็นทางที่เราเห็นอยู่ตรงนี้จะไม่ใช่ทางนะ
อืม
จะมีการเปลี่ยนเส้นทางการสัญจรในหมู่บ้าน
ทางทางจะมาอยู่ประมาณนี้
นี่
ทางจะเข้ามาจากโน่นนะครับ
ครับ
นู่น
ฝั่งฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยสามเมตรฝั่งนี้สามเมตร
ครับ
ฝั่งนี้สามเมตร
จะเป็นทางเข้ามา
ฝั่งนี้สามเมตร
เออ
นี่คือทางนะเอฟซีนี่
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นทางนะอันนี้จะเป็นทางนะ
นี่ค่ะทาง
ตรงนี้จะเป็นทาง
อืมเปลี่ยนใหม่
ใช่ค่ะ
นะครับจะเปลี่ยนใหม่
ว่างั้น ครับผม
อันนี้ก็จะเกตลงไป
ครับ
นี่ตรงตรงเสานี่เลยค่ะ
ประมาณครับ
นี่คือทางค่ะเอฟ
อืม
ซี
เออจะประมาณนี้
นี่ต้นไผ่นี่เลย
นี่แหละประมาณต้นไผ่เนี่ย
ช่วงนี้เลยนะเป็น
ครับอืม
ประมาณนี้ จะเป็นทางหกเมตรกว้างหกเมตรถนนกว้างหกเมตรมีเสาไฟ
ใช่ค่ะ อ่าปุ๊ซื้อสักที่ไปปุ๊
อืม
ก็อัปเดตให้
จัด
นะฮะ
ทราบประมาณนี้นะฮะ
แค่แค่อีกเก้าคนเท่านั้นอีกเก้าแปลงเท่านั้นสูงสุดไม่เกินนี้
ใช่ค่ะ อืม
<laughs> ประมาณนี้นะครับอ่ะ
<laughs> ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวไปเล่าต่อแล้วกันให้
จ้ะ เดี๋ยวเล่าต่อ
เอฟซีเข้าใจ
เดี๋ยวเล่าต่อนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ทางนะ เอฟ ซี สงสัยมากเลยว่ามีทางไหม ตรงนี้คือทางนะ เพราะว่าพี่เหน่งมีโครงการว่า ตรงนี้จะตัดตัดทางออกมานะว่างเป็นสามนะสามแล้วตรงนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ คือสระนี้ถมดินค่ะสระนี้จะต้องถมทำเป็นถนนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นล็อกเป็นหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่ทางนะคะ ตรงนี้ไม่ใช่ทางนะคะอ่ะนะแต่ว่าของเอเดนยังไม่เฉลยนะว่าเอเดนอยู่ตรงไหนนะเอเดนจะบอก <laughs> ยังไม่เฉลยนะทุกคน <laughs> นะคะ ใครใครเนาะจะอยู่ใกล้เอเดนใครจะเป็นผู้โชคดีอยู่ใกล้เอเดนเนาะนะคะ <laughs> นะคะอ่ะนะก็ยอมที่จะเขาเรียกว่าแบ่งให้ขายให้กับ เอฟ ซี แล้วนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ โอ้โหนะส่วนด้านหน้านี่ก็ไว้ให้ลุงป้านะคะ นับจากบ้านจากบ้านไปนะ นับจากบ้านไปก็ไปไว้ให้กับองค์ปู่ทำกิจกรรมลานกิจกรรมเนาะนะถอยมานี่นะคะ เอฟ ซี ก็สามารถจับจองได้นะคะติดต่อได้ที่คุณเหน่งนะคะอ่าคุณเหน่งเมเดได้เลยนะคะ เอฟ ซี เนาะท่านไหนที่ต้องการคือเขาแบ่งเป็นล็อกนะนะเพราะว่าเขาเขาปักหลักไว้เรียบร้อยแล้ว แบ่งเป็นล็อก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 นะส่วนเอ็นเดี๋ยวเฉลยตอนหลังนะว่าอยู่หนูหนูอยู่ตรงไหนนะนะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ ด่วนนะข่าวนี้ข่าวด่วนจริง สวัสดีค่ะ